มาเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะคะ ด้วยการทานนะคะ กระชายขาวนะคะ ตัวนี้ดีมากๆเลยนะคะ สารสกัดที่ได้รับการยอมรับแล้วนะคะ ว่าเสริมภูมิคุ้มกันร่างกายให้แข็งแรงนะคะ บำรุงปอด บำรุงตับนะคะ บำรุงหัวใจนะคะ ตัวนี้ไม่มีน้ำตาลนะคะ เป็นสารสกัดออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดื่มง่ายมาก รสชาติอร่อยมากเลยนะคะ สารสกัดมีมากมายนะคะ ทั้งช่วยลดไขมันในเลือดได้ด้วยนะคะ เพิ่มสมรรถภาพในร่างกายนะคะ ไม่ทำให้อ้วนนะคะ เพราะว่าไม่มีน้ำตาล ตัวนี้นะคะ รสชาติดื่มง่าย ทานได้ทั้งทุกเวลาเลยนะคะ ทั้งเช้ากลางวันก่อนนอน ทานได้นะคะ ชงในน้ำอุ่นๆ หนึ่งหรือสองซอง ถ้าชอบเข้มข้นก็คือทานสองซองได้เลย ทานได้ถึงวันละสี่ซองเลยนะคะ พี่จุ๋มชอบดื่มนะคะ ตอนเช้าอุ่นๆ ก่อนนอนอุ่นๆนะคะ
ไม่รู้ไงแอบข้างล่างไง
ดีมากๆเลยนะคะ สนใจก็ทักถามได้เลยนะคะ ดื่มทุกวันเลยค่ะ อืม เด็กก็ดื่มได้นะคะ สตรีมีครรภ์ดื่มได้ สูงวัยดื่มได้นะคะ คุณแม่ให้นมบุตรนะคะ ทานได้หมดเลยนะคะ